Good morning, everyone. Welcome to Mathematics. สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูเก๋มีเทคนิคมาฝากนักเรียนนะคะ การดูแลตัวเองง่ายๆให้ห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ หลีกเลี่ยงการจับสัมผัสนะคะ สอง ทำงานที่บ้านหรือ work from home ค่ะ สาม นะคะ สวมแมสให้ถูกต้องค่ะ สี่ ล้างมือบ่อยๆเลยเมื่อนักเรียนเข้ามาหรือว่าไปที่สถานที่ต่างๆนะคะ ตอนนี้ตามเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆ เขาก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้เราล้างมือแล้วนะคะ และสุดท้ายเลยค่ะ การเว้นระยะห่างค่ะนักเรียน เมื่อเราทำได้ตามเหล่าสิ่งเหล่านี้นะคะ เราก็จะปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ Are you ready to practice conversations? If you're ready, let's go!
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
Match in my five item. Number one เจ็ดร้อยสิบสี่ บวกด้วย หนึ่งร้อยสิบสี่ Do you finish? Next number two ห้าร้อยสี่สิบสี่ บวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โอเค Next number three แปดร้อยสิบห้า บวกด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ Next number four สองร้อยหก บวกด้วย สามร้อยห้าสิบเอ็ด Finish. And the last number number five ห้าร้อยสิบเอ็ด บวกด้วย สองร้อยหกสิบสี่ Finish. Do you finish? Are you ready to check that in mind? Okay, next slide. Number one แปดร้อยยี่สิบแปด Number two หกร้อยหกสิบหก Number three เก้าร้อยสี่สิบเก้า Number four ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด and number five เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า โอเค ทั้งห้าข้อนี้นักเรียนถูกทั้งห้าข้อเลยไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ Clap your hand to yourself ค่ะ และก่อนอื่นที่เราจะเรียนนะคะ เรามาทบทวนนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราเรียนกันเรื่องอะไรคะจำได้ไหมคะอ่าเราเรียนกันเรื่องการบวกไม่มีทศนั่นเองค่ะอ่าอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ บวกด้วย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะได้คำตอบคือ สองพันสามร้อยสามสิบสาม นั่นเองค่ะ การบวกไม่มีทศก็คือการบวกของจำนวนนะคะ ได้ตัวเลขนะคะ หรือได้คำตอบนะคะ ไม่เกินสิบของแต่ละหลักนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการลบนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมกันค่ะ นักเรียนเข้าใจและหาคำตอบได้ถูกต้อง การหาผลลบโดยการลบจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันตามลำดับดังนี้นะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างให้ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบหก ลบด้วย สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนักเรียน เราก็จะตั้งด้วย เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะคะ จากนั้นลบค่ะ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ ขั้นตอนแรกเลยการลบ เหมือนการบวกเลยค่ะนักเรียน เราจะต้องลบจากหลักถูกต้องค่ะนักเรียน ลบจากหลักหน่วยก่อน ในที่นี้หลักหน่วยของเราก็คือ หก ลบออกด้วย ห้า การลบก็คือทำให้มันลดลงนั่นเอง หก ลบออก ห้า เหลือเท่าไหร่คะนักเรียนคะ อ่า มาดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ one two three หนึ่ง นั่นเองถูกต้องค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองเช่นเดิมค่ะ เราได้ผลของหลักหน่วยแล้ว หลักถัดมาก็คือหลักอะไรคะลูก หลักสิบถูกต้องค่ะ หลักสิบเลขของเราก็คือเลข สี่ ลบด้วย สอง หรือ สี่ หักออก สอง นั่นเองค่ะ สี่ลบสองได้เท่าไหร่เอ่ย ตอกติ๊กตอก สี่ลบสองเหลือ สอง นั่นเองค่ะ ถูกต้อง จากนั้นขั้นที่สามนะคะ ขั้นที่สาม เราก็จะได้หลักหน่วยหลักสิบแล้ว หลักถัดมาคือหลักอะไรคะ หลักที่สาม หลักร้อยค่ะ ถูกต้องค่ะ หลักร้อยนะคะ ตัวเลขของเราก็คือ เก้า นะคะ ลบออกด้วย สาม เก้า หักออกด้วย สาม คำตอบเท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม ดูคำตอบกันค่ะ หก นั่นเอง เก่งมากเลย very good จากนั้นหลักที่สี่ หลักสุดท้ายของเราแล้วนะคะ หลักที่สี่ เราได้หลักหน่วยแล้ว หลักสิบแล้วถูกต้อง หลักร้อยแล้ว หลักสุดท้ายคือหลักอะไรคะ หลักพันถูกต้องค่ะ หลักพันของเราก็คือเลขเจ็ดนะคะ หักออกด้วยสี่นะคะ หรือเจ็ดลบออกด้วยสี่นั่นเองค่ะ คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะนักเรียน ค่ะ เรามาตอบพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม let's go คำตอบก็คือ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบหก ลบออกด้วย สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า เราก็จะได้คำตอบ สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย คนที่ตอบได้พร้อมครูเก๋นะคะ Clap your hand to yourself ค่ะ สรุปนะคะ การลบคือการลดลงของจำนวนนะคะ ลบจากหลักหน่วยก่อน และค่อยลบไปทีละหลัก ไปทางซ้ายมือจนครบทุกหลักนะคะนักเรียน ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเก๋ก็มีแบบฝึกหัดมาฝากนักเรียนเช่นเดิม Exercise on book page thirty-five to thirty-six ค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ